Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เข้าสู่พลังงาน random เนาะวันนี้เรามากับหัวข้อ random แบบหนักหน่วงหัวใจเนาะในวันที่คุณแบบหลานล้ากำลังสวยสะพรั่ง หรือกำลังหล่อสุดๆเลยนะคะ คุณเชื่อไหมในวันที่คุณลืมใครสักคนไปละ เขาก็จะกลับมาอีก ซึ่งคุณก็ตั้งคำถามว่าจะกลับมาทำไมอีกในวันเนี้ยที่คุณลืมเขาไปแล้วแล้วคุณก็เริ่มมีชีวิตที่ดีละ แล้วคุณจะทำยังไงดี ในเมื่อเขาจะกลับมา เราห้ามการกลับมาของเขาไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันเป็นตัวเขาความต้องการของเขา แต่เราจะควบคุมความอ่อนไหวในใจเราได้หรือเปล่า เพราะครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นคนรักของเรา แต่ตอนเนี้ยถึงแม้คุณจะลืมได้ แล้วคุณจิตใจภายในส่วนลึกจริงๆแล้วยังเข้มแข็ง เขาเรียกว่าเข้มแข็งเด็ดขาดแล้วหรือยัง วันนี้ค่ะจึงมาในหัวข้อนี้นะคะ เจ้าของพลังงานในคลิปนี้เป็นคนชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ ลัคนามีน ลัคนาพิจิก ลัคนากรกฎฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเน้นย้ำหัวข้อนะคะ ในวันที่คุณลืมสนิทใจ ลืมเขาไปแล้วสนิทใจ แต่ราศีนี้กำลังจะกลับมาคุณจึงตั้งคำถามว่าจะกลับมาทำไมอีก เดี๋ยวเราไปส่องใจเขากันค่ะว่าเขาต้องการอะไร ก่อนอื่นตอนนี้คุณรู้แล้วว่าเขากำลังจะกลับมาจะด้วยปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้ได้ ขอเช็คพลังงานดวงของคุณนะคะว่าคุณจิตใจเข้มแข็งหรือ หวั่นไหวกันแน่ ขอเช็คด้วยพลังงานไพ่จากราศี2ใบนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวการทำนายทายทักกับคลิปแรนดอม ถ้าบังเอิญคุณมาเจอ อาจจะเป็นโชคชะตาหรือบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจมาก็ได้นะคะ ไปดูไพ่ใบที่1ค่ะ คุณ โอ้โห ได้10ถ้วย แล้วก็ได้10คทาด้วยนะคะ ได้ไพ่แห่งความรัก10เอาจริงๆนะตอนนี้คุณเป็นอิสระ ใจของคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมารักตัวเองอย่างเด็ดขาด คือคุณรักตัวเองมากๆแล้วนะ ในเวลานี้ ในขณะเดียวกันคุณก็มุ่งในเรื่องของการทำงาน การหาเงิน การใช้ชีวิต แล้วก็การ take care ดูแลกับความรักตัวเอง ไพ่ไม่ได้บอกค่ะว่าคุณเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็ง อ่อนไหวหรือไม่อ่อนไหว แต่ไพ่กำลังจะสื่อว่าพื้นดวงของคุณนั้นเต็มไปด้วยพลังงานของการรักตัวเอง รักในเวอร์ชั่นณปัจจุบันนี้ รักในอิสระ รักในการที่คุณจะได้ทำอะไรอย่างเต็มที่ ไปโฟกัสเรื่องเรียน เรื่องการศึกษาต่อ เรื่องการทำงาน เรื่องการหาเงิน แล้วแต่ดวงชะตาค่ะ นั่นหมายถึงตอนนี้พื้นที่ของหัวใจคุณมีแต่ตัวของคุณเองกับอนาคตของคุณ เขากลับมา คุณยังเหมือนสงวนท่าทีในการดูยังไม่มีการอ่อนไหวค่ะ แต่คุณก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ แต่อย่างไรก็ตามขอเช็คในตำแหน่ง บรรทัดที่2กับบรรทัดที่3ไพ่เล่าเรื่องค่ะไพ่กำลังจะสื่อสารเล่าเรื่องราวเฉลยในตัวของราศีที่กลับมานะคะ นักษัตรที่กลับมาและตัวเลขวันเดือนปีเกิดของเขาอาจจะเกิดขึ้นในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะคำพยากรณ์แม้ว่าจะตรงกับคุณจน Amazing มหัศจรรย์ก็ตามนะคะ แต่อย่าเพิ่งนำคำพยากรณ์นี้ไปเป็นตัวชี้วัดดวงหรือตัดสินดวงนะคะ เพราะนี่คือการพยากรณ์แบบภาพรวมใช้วิจารณญาณเนาะฟังด้วยใจเบิกบานค่ะ ส่วนใครอยากเรียนรู้ศาสตร์ของการพยากรณ์นะ แนะนำว่าทักทายกัน ID Line อยู่หน้าปก YouTube ค่ะ กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้นะคะ บางคนบอกขอดูดวงได้ไหมคะ ได้ค่ะ ก็ขอให้เราสมพงษ์ดวงนะคะ เพราะว่าแม่หมอก็รับคิวดูดวงน้อยลงทุกทีแล้วนะคะ จะเน้นย้ำในเรื่องของงานสอนแล้วก็กับเรื่องราวของการศึกษาศาสตร์ดนตรีเครื่องสายกู่เจิ้งนะคะ เป็นกำลังใจให้นักพยากรณ์ด้วย รวมถึงกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของไทฉีด้วยนะคะ มาจะได้พบเจอเวอร์ชั่นนักทำนายในรูปแบบใหม่ๆอีกนะคะ มาเรามาว่ากันที่เรื่องหัวใจของคุณกันดีกว่า ราศีดังต่อไปนี้ค่ะ เป็นราศีที่กำลังจะเข้ามานะคะ ได้แก่ราศี เมถุน ราศีตุล ราศีกุม ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันค่ะ ต่อด้วยนักษัตรเลยนะคะ ถ้าตรงราศีแล้วฟังให้จบคลิปค่ะ หรือถ้ายังไม่ตรงราศีไปฟังให้ตรงนักษัตรนะคะ เป็นคนที่เกิดในเกณฑ์ปีฉลู ปีมะโรงนะคะ ปีมะแม ปีจอ ปีขาน และปีระกาค่ะ นี่คือนักษัตรของเขานะคะ ตรงราศีหรือตรงนักษัตร แต่ถ้าตรงทั้งสองอย่างมันก็มีความชัดเจนในเขาเรียกว่าชัดเจนจนเราควรจะฟังให้จบคลิปเนาะอ่ะไปต่อค่ะ เรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวพันกับคนคนนี้กันดีกว่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีพลังงานเลข 9 อยู่ในดวงนะคะ เลข 8 อยู่ในดวง และเลข 0 อยู่ในดวงนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดนะคะ วันที่ 8 เกิดวันที่ 9 เกิดวันที่ 10 เกิดวันที่ 19 เกิดวันที่ 18 เกิดวันที่ 20 เกิดวันที่ 20 28 29 และ 30 ค่ะ มีความเกี่ยวพันนะคะกับคำว่าวัน พุธกลางวันและพุธกลางคืนด้วยมีความเกี่ยวพันกับเดือนนะคะอาจจะเป็นมีความเกี่ยวพันกับเดือนกันยายนมีความเกี่ยวพันกับเดือนสิงหามีความเกี่ยวพันกับเดือนตุลาค่ะนะคะ980เป็นอะไรได้บ้างคุณอาจจะนึกถึงเขากับตัวเลขแค่เพียงตัวเดียว2ตัวหรือทั้งหมด3ตัวแล้วแต่ประกบไปประกบมา980มันจะอยู่แบบเนี้ย980ในตอนที่คุณคบกันมันอาจจะเป็นเลขที่ห้องเลขที่ชั้นคอนโดที่เราอาศัยทะเบียนรถนะคะหรืออาจจะเป็นเลข3ตัวหลังบัตรประชาชนของเขาในสมัยที่เราคบกันเลขเหล่านี้อาจจะไปปรากฏที่3ตัวหลังเบอร์มือถือก็เป็นได้อย่างไรก็ตามลองเช็คดูค่ะวันที่เรารักกันวันที่เราเลิกกันจำนวนปีการคบหาหรืออย่างไรอาจจะมีเลข8เลข9เลข0อยู่ในดวงนะคะตอนนี้เราได้ราศีแล้วเราได้นักษัตรแล้วนะคะตัวเลขเราลองไปเช็คดูเมื่อได้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือตรงทั้งสองอย่างแล้วถามว่า เขารู้สึกอย่างไรเนาะถึงจะกลับมาคนราศีนี้นักษัตรนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะณตอนนี้ชีวิตของเขาเนี่ย ถ้าถามว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ที่หน้าที่การงานดีไหมต้องยอมรับว่าเขาก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆไม่ได้หยุดอยู่กับที่หลังจากที่เลิกกันกับคุณก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่เขาก็พัฒนาตามวิถีชีวิตตามกฎเกณฑ์กติกาสิ่งที่เขารับผิดชอบนะคะตัวคุณก็เช่นเดียวกันคุณก็มีชีวิตที่จัดว่ามีความสุขในรูปแบบของคุณการใช้ชีวิตการช้อปปิ้งการซื้อของต่างคนต่าง move on ต่างคนต่างไม่คิดว่าจะกลับมาแม้ว่าลึกๆนึงครั้งหนึ่งเราอาจจะเขาจะกลับมาไหมคิดถึงอยู่แต่ตอนนี้มันรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยคุณกลับรู้สึกว่าเราไม่ได้คิดถึงเขาแล้วเนาะ เขาก็ไม่ได้มาเงียบหายไปคือต่างคนต่าง move on โดยที่ไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าพอการเลิกกันช่วงแรกๆมันก็เล่นกับความรู้สึกแต่หลังจากนี้เฮ้ยเราลืมเขาเราลืมคิดถึงเขาเราลืมเขาไปแล้วเราไม่รู้สึกเจ็บแล้วไปแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะจนมาวันหนึ่งค่ะบางทีคุณอาจจะได้รับเมสเสจข้อความบางอย่างหรือการทักทายบางอย่างการสื่อสารการส่งข้อความการบอกนัยยะด้วยการกดไลค์กดว้าวหรือกดอะไรก็ตามส่งผลให้คุณรับรู้รับทราบว่าเขาส่องคุณอยู่ เขากำลังจะสื่อสารกับคุณมีแนวโน้มว่าเขาจะกลับมาคุยกับคุณอาจจะเจอการทักทายของเขาซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึก ต้องใช้คำว่า 50-50 สับสนอยากรู้ทำไมวะ ทักทำไม เฮ้ยกดหัวใจหรือว่าเอ๊ะเขามาส่องเลยนี่ มีภาพเขามาส่องโซเชียลเราคือมันเหมือนกับว่า 50-50 คืออยากรู้หรือไม่อยากรู้ก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะความเป็นมนุษย์เนาะก็อยากรู้ว่าเขาแวบเข้ามาเนี่ยเขาต้องการอะไรเขาต้องการสื่อสารอะไรแน่นอนค่ะการสื่อสารครั้งนี้นะคะต้องส่งผลแน่นอนมันทำให้คุณรู้สึกว่า จากที่ไม่เคยคิด จนตอนนี้เริ่มกลับมาคิดเกี่ยวกับตัวตนของเขา เพราะอะไร เอ้ย ยังไง มันอยู่ดีๆ มันก็มาคิด ทั้งๆที่คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้คิดถึงกันมาตั้งนานแล้ว สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารณเวลานี้คือความค้างคาใจ อยู่ดีๆ วันดีคืนดีเขาก็อยากจะกลับมาแล้วบอกกับคุณว่า วันนั้นขอโทษ วันนั้น วันนู้น วันนั้น ช่วงนั้น ตอนนั้น อยู่ดีๆ ก็มาพูดเรื่องเก่า มาพูด มาทักทาย มาคุยเรื่องเก่าๆ แล้วก็พยายาม พูดคุยถึงบรรยากาศดีๆ สถานที่ที่เราเคยไป หาเรื่องคุยกับคุณ แปลกตรงที่คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นเนาะ บางทีคุณก็ได้รับฟัง คุณจะตอบหรือไม่ตอบ แต่คุณก็รับรู้สิ่งที่เขาสื่อสารนะคะ และเขาเริ่มทำอย่างนี้บ่อยมากขึ้น จาก วันหนึ่งครั้งสองครั้งเป็นถี่ขึ้น บ่อยขึ้น สม่ำเสมอขึ้น จนคุณ ต้องใช้คำว่าพยายามบอกตัวเองว่าอย่าใจอ่อน และการที่เขากลับมาเนี่ย คุณก็ไม่รู้ตัวอยู่ดี โลกของคุณมันเริ่มเปลี่ยนสี ความรู้สึกของคุณมันเริ่มมีเขาเข้ามา คือเราจะไม่พูดว่าเขาผิดขนาดนี้ เราจะให้เขากลับมาได้ยังไง เขาเป็นคนที่แย่ขนาดนี้นะคะ เขาและเธอคนนั้นไม่มีทางที่ จะมาหรือกลับมาเพื่อผลประโยชน์ อย่างไรก็ตาม เมื่อกลับมาแล้วใจคุณก็หวั่นไหว นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้น การเพียรพยายามที่จะเข้ามาเป็นน้ำซอสทรายของเขา ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เขาคิดอะไรอยู่นะคะ มาดูกันนะ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าเขาคิดอะไรอยู่ ขอดูใจคุณหน่อย ขอ5ใบค่ะ เมื่อคุณฟังมาขนาดนี้แล้ว คุณหวั่นไหว หรือยังยืนกระต่ายขาเดียวว่าไม่มีวันจะกลับไปคบกัน ใบที่1คุณหวั่นไหวค่ะ ไพ่เดวิลค่ะ กิเลส ความรู้สึก ตัณหาราคะ ความหึงหวง ความรู้สึก ความพิศวาสมันกลับมา ใจคุณแป๊บ ใจคุณแวบ มันเสียวซ่านแล้วนะ ต้องใช้คำว่ามันรู้สึกได้ถึงการกลับมาของเขา ซึ่งมันไปปลุก เขาเรียกปลุกความรู้สึกส่วนลึกในใจของคุณว่า เฮ้ย เขากลับมาเว้ย นะคะ ไปดูใบที่2 ความรู้สึกของคุณใบที่2ค่ะ คุณรู้สึกว่าเขาพยายามมากๆนะ ที่จะไขว่คว้า ที่จะเข้าหาคุณ ที่จะทำให้สำเร็จด้วยการคุยกับคุณ ซึ่งคุณไม่ได้เปิดโอกาสง่ายๆนะ แต่เขาก็พยายามทำทุกอย่างจนคุณ มีโอกาสที่จะหวั่นไหวได้ ใบที่2ค่ะ และเขาก็ชวนคุยแบบไม่เร่งรัด เหมือนคนคุ้นเคยที่กลับมาคุยกัน มันก็เลยไม่มีอะไรเคอะเขิน มันทำให้คุณรู้สึก ก็คุย จากไม่อยากคุยกลายเป็นเริ่มคุย จากคุยน้อยกลายเป็นคุยมาก เอาแล้วไงคะคุณขา ใบที่4สำหรับตัวคุณ ตอนนี้คุณไม่ตั้งตรงนะ ไม่ตั้งดาบ ไม่ตั้งรบ ไม่ตั้งป้อมปราการในการบล็อกเขา แต่กลายเป็นโอนเอ็นไปตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณพยายามหาจุดนะ หาจุด balance ความรู้สึกของคุณอยู่ ใบต่อมาค่ะ แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็เป็นตัวชะงักงานปิดของคุณเหมือนกัน คือ คุณรู้สึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน แล้วไอ้คำพูดเนี้ย คือเวลาที่เราจะตัดสินใจแล้วมันจะมีมารดำมารขาวอยู่ในตัวเนาะ มาร จะมารดำมารขาวต้องใช้ว่านางฟ้ากับมารแล้วกัน นางฟ้าก็บอกว่าเขาเข้ามาคุยก็คุยสิ มารก็บอกว่าคุยกันมาทำไม รักครั้งหนึ่งเราเคยพังนะ เขาเคยทิ้งเราไปตอนวันที่เรามีปัญหา หรือว่าเขาทำให้รักเรามีปัญหานะ เนี่ย พอมาถึงบรรทัดที่5เนี่ย คุณพยายามเรียกสติตัวเอง มารดำก็พยายามบอกว่าอย่านะ อย่าหวั่นไหว นางฟ้าก็บอกให้อภัยไปเถิดอ่ะ อันนี้ก็อีลุงตุงนางในดวงของคุณเองอะนะคะ ไปต่อค่ะ เราไปฟังความรู้สึกของเขาตามโจทย์ของเรา ในวันที่คุณลืมเขาไปแล้วสนิทใจ สนิทจริงๆ แต่ตอนนี้เริ่มหวั่นไหวแล้วนะคะ เขาจะกลับมาด้วยเหตุผลอะไรอีก ใบที่1เขาอยากจะกลับมาค่ะ เพื่อบ่งบอกถึงการเติบโตในทั้งความคิดมุมมองของเขาณเวลานี้แล้วนะคะ ใบที่2เขารู้สึกว่าณตอนนี้ในวันที่เขากลับมาคุยกับคุณ หรือมาขอโทษขอโพยอะไรอยู่นะคะ เขาก็รู้สึกได้ว่าคุณก็เป็นตัวของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว คือเหมือนต่างคนต่างมีนิสัยที่เป็นตัวของตัวเองไปแล้ว แต่คนเคยคบย่อมรู้เทคนิคการเข้าหาอยู่แล้ว เขามองว่าคุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่อบอ้อมอารีแล้วเป็นคนที่ ปากไปงั้นแหละ แต่ใจอ่อน เป็นคนขี้สงสาร เป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่ให้อภัยคนได้ เขารู้ว่าคุณเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเขาจะกลับมาครั้งนี้ การกลับมาครั้งนี้เหมือนเป็นการกลับมาเพื่อที่อยากจะขอคบกับคุณ แล้วเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงซะด้วยสิว่าจะสามารถทวงพื้นที่คนรักกลับมาได้นะ หรือคุณจะให้โอกาสเขานะคะ ใบที่5นะคะ นี่ไง การกลับมาขอโทษ การกลับมาให้อภัย การกลับมาเป็นครอบครัว การกลับมาเป็นคู่รัก เขามั่นใจว่า มันมีพื้นที่รอเขาอยู่ในส่วนลึกของใจคุณ คุณยังรอเขาอยู่ และเขาก็มั่นใจว่าเขาจะเข้าหาคุณอย่างไร และการเข้าหาครั้งนี้ เขาก็มั่นใจอีกนะคะ ใบนี้ค่ะ ว่ายังไงซะ ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ เราจะได้กลับมารักกัน โอ้ เขามั่นใจเขามั่นใจอ่ะเอาไงดีแล้วคุณก็หวั่นไหวด้วยอ่ะเอายังไงถามโชคชะตานะคะจากนี้ไป กับพัดเขาเรียกว่าเราสองคนจะออกมาในทิศทางใดเราสองคนความรู้สึกนะความรู้สึกของเราสองคนใบที่หนึ่ง รู้สิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดี เราเคยรักกันเราเคยเลิกกันมันครบถ้วนกระบวนความค่ะมันครบความรู้สึกของการรักเลิกแยกทางแต่การกลับมาครั้งนี้มันเหมือนกับว่าเป็นการ เป็นเหมือนว่าเรามีประสบการณ์แล้วและการกลับมาครั้งนี้ ความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่ากำลังรอการตัดสินใจนะคะ และถ้าเป็นไปได้คุณก็อยากจะลอง เขาเรียกว่า ลงเกมแห่งรักอย่างนี้อีกสักครั้งหนึ่ง คุณก็อยากจะเหนี่ยวรั้งตัวเองกับเขาคนนี้คนเดิมอีกสักครั้งหนึ่ง กับคนคนเดิมนี่แหละนะคะเป็นไปได้ที่แม้ว่าคุณจะเรียนรู้ความสัมพันธ์กับเขาแบบจบครบถ้วนทุกรูปแบบแล้ว แต่คุณก็อยากที่จะลอง ลุ้นใจกับเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใบที่3ค่ะ เราผ่านมาทุกเหตุการณ์เนาะ แล้วคุณก็อยากจะลองอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าครั้งนี้เราไปกันรอด เราไม่มีปัญหามันก็กลับมาเป็นความอบอุ่นกลับมาต่อยอดความฝันกลับมาต่อยอดเป้าหมายที่เคยคิดวางไว้หรืออะไรที่มัน ที่เราจะซื้อหรือแชร์อะไรด้วยกันจากนี้มันก็จะได้เป็นไปตามที่เราเคยตั้งเป้าเอาไว้นะคะหรือถ้าเป็นครอบครัวก็คือเราจะได้ครบองค์ประกอบพ่อแม่ลูกนะ โอเคคุณ ลงสนามแข่งขันเขาก็เช่นเดียวกัน ความรักครั้งนี้คุณกับเขาเคยรักกันมาแล้วเคยมีประสบการณ์ทั้งบวกและ ไม่บวกอะลบเลยผ่านมาหมดแล้วคุณพร้อมที่จะ ยอมเขาเรียกว่าพร้อมที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ความรักอีกครั้งกับคนคนเดิมที่เราเคยเลิกกันและเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดต่างคนต่างลงในเรื่องราวความรักนี้อีกครั้งเขาก็ขออีกครั้งในเรื่องราวของการกลับมาเป็นคนรักของคุณคุณก็ให้โอกาสเขาอีกครั้งในการที่จะลองเสี่ยงหัวใจดูอีกครั้งหนึ่งใบนี้ค่ะการอโหสิการปล่อยวาง การให้อภัยการยกโทษการแผ่เมตตาการนั่งสมาธิการสวดมนต์อย่างไรก็ตาม คุณมีใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและบรรยากาศของคุณเนี่ยพร้อมที่จะเมตตาซึ่งกันและกันดังนั้นคู่นี้การพัฒนาความรักจากนี้มีเกณฑ์จะให้อภัยซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะกลับมาลอง ใช้ช่วงเวลากันอีกครั้งหนึ่ง มันจะดีมันจะสำเร็จมันจะผ่านไปได้หรือเปล่าไม่มีใครรู้แต่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดคุณก็อยู่กับปัจจุบัน คุณก็จะ พยายามจะประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้ให้ดีที่สุด นะคะ ตัวเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด จะให้ความรักครั้งนี้ผ่านไปได้และยาวนานที่สุด ทั้งคู่เนี่ยเหมือนฝึกฝนในภพปัจจุบัน เหมือนฝึกฝนในเวลาปัจจุบัน เหมือนที่จะเรียนรู้และปรับแก้ไขในเวลาปัจจุบัน ก็คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เพื่ออนาคตจะได้อยู่ด้วยกันยาวๆนะคะ มาในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เขารักคุณใช่หรือไม่ ใบที่1ค่ะ เขาซื่อสัตย์แล้วล่ะค่ะ เขาจะเต็มที่เพื่อคุณนะคะ และเขาไปไหนมาไหนนอกสายตาคุณจะเต็มไปด้วยพลังงานของความซื่อสัตย์ค่ะ และ เขารู้ว่าคุณก็รอเขาอยู่เช่นเดียวกัน เราสองคนรักกัน อาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่พังกันไปเรื่องของความรัก แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้ว แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณก็รอเขาอยู่ และคุณก็รอเขาจริงๆในส่วนลึกค่ะ ใบที่3ไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทคือมัน ทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป แล้วมันก็ผลิดอกออกผลงอกเงย ชีวิตเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างมันพังทลาย มันก็ต้องมีของใหม่เกิดขึ้นมาเป็นวัฏจักร ตอนนี้คุณ พยายามที่จะเป็นคนใหม่ กับความสัมพันธ์กับคนเดิมค่ะ ใบที่4 King of Cups แล้วนะคะ ครั้งมาครั้งนี้เขาสัญญาว่าเขาจะโฟกัสที่คุณมากขึ้นกับครอบครัวกับตัวคุณ และจะให้เวลากับคุณมากขึ้น เขาก็พร้อมที่จะทำตัวเองใหม่ให้กับความรักครั้งนี้เหมือนกัน และใบสุดท้ายหูไพ่ King ติดกันเลยนะคะ King of Cups King of Pentacles เขาเหมือนกับว่าเขาสัญญาเลยอะว่าเขาจะเป็นคนที่รักคุณมากที่สุดคนหนึ่ง และทำทุกอย่างให้ชีวิตเรามีความมั่นคง มีเสถียรภาพทางด้านการเงิน เชิดหน้าชูตา จะไม่ให้คุณลำบาก คือเหมือนกับว่าถ้าเราช่วยกัน เราจะช่วยกันเก็บหอมรอมริบ ถ้าเขามีศักยภาพมากกว่า แล้วแต่ดวงชะตาเนาะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเขามีศักยภาพมากกว่า เขาก็จะดูแลคุณไม่ให้คุณต้องลำบาก ถ้าถามว่ารักครั้งนี้ ถ้าตามตำแหน่งของไพ่กองนี้นะคะ ไปในทิศทางที่จบกันด้วยการให้อภัยแบบปล่อยใจ เริ่มต้นใหม่แบบสนิทใจ ไม่มีการพูดถึงเรื่องเก่า เรียกว่าอโหสิกรรมในทุกเรื่องที่เคยบาดหมางกลับมานับหนึ่งเริ่มต้นใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ ก็จริงๆแล้วการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ก็ปรารถนาให้การกลับมาเริ่มต้นใหม่ของพวกคุณครั้งนี้ และถ้าจูนติดกับพลังงานของคลิปนี้ ได้กลับมาเป็นครอบครัว ได้กลับมาเป็นคู่รัก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ โอกาสอีกสักครั้งหนึ่งจะเป็นไรไป ถ้าเรายังคิดถึงเขาอยู่ เป็นกำลังใจให้นะคะ ผู้ใจดีทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไปเป็นบุญค่าครูครูไพ่นะ ใครใจดีแชร์คลิปนี้ไปได้เลยกดปุ่มแชร์แชร์ไปเลยค่ะ ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนนะคะ ได้คำตอบแห่งรัก ได้ความจริงจังในการคบหากับคนคนเดิมคนนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ